ค่ะ หน้าร้อนแบบนี้เรามาทำน้ำเก๊กฮวยแก้ดับกระหาย แก้ร้อนในกันนะคะ ขั้นต่อเรามาดูอุปกรณ์วิธีการทำก่อนค่ะ อย่างแรกมีน้ำเปล่า 8 ลิตรนะคะ หม้อเบอร์ 32 ค่ะ และเป็นน้ำตาลทราย 1 กิโล เม็ดพุดค่ะ ดอกเก๊กฮวยนะคะ แล้วก็จะเป็นผ้ากรองแบบมีด้ามจับค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะใส่เม็ดพุดที่ทุบแล้วนะคะ ทุบไม่ต้องละเอียดมากนะคะ แค่พอ บุให้เมล็ดด้านในมันออกมานะคะ ใส่ลงไปในหม้อน้ำค่ะ ก่อนใส่นะคะ เราจะต้องตั้งไฟนะคะ ให้น้ำเดือด หลังจากที่เราต้มเม็ดพุดไปได้พักหนึ่งแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ดอกเก๊กฮวยค่ะ ใส่ดอกเก๊กฮวยลงไปนะคะ ต้มทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาทีนะคะ หรือต้มจนกว่าสีของดอกเก๊กฮวยจะซีดลงนะคะ ซีดเป็นสีขาวนะคะ หรือว่าสีน้ำที่ลูกค้าพึงพอใจแล้วก็ได้ค่ะ ก็ถึงเวลา กรองดอกเก๊กฮวยออกนะคะ แล้วเราก็จะเติมน้ำตาลลงไป ในหม้อนะคะ ตอนนี้เราได้สีที่พอใจแล้วนะคะ คือเป็นออกสีเหลืองค่ะ อาจจะไม่ต้องเข้มมากหรืออ่อนมากเกินไปนะคะ หลังจากที่เรานะคะกรองดอกออกหมดแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลลงไปนะคะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายค่ะ น้ำตาลจำนวน 1 กิโลนะคะ ค่ะส่งไปแล้ว คนให้น้ำตาลละลายนะคะ หลังจากที่น้ำตาลละลายแล้วนะคะ เราก็จะทิ้งไว้นะคะ ให้น้ำนะคะเริ่มเย็นนะคะ ลงแล้วก็จะนำไปกรอกใส่ขวดนะคะ แช่ตู้เย็นไว้ค่ะ